สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
นั่งอ่านอะไรอยู่หรือครับ
นี่จะให้ดูอะไรพี่ว่าเนี่ยนะ เจอรี่จะต้องแบบอยากสนุกกับมันอีก เขาบอกว่าสีกรอบแว่นที่เราชอบใส่เนี่ย มันสื่ออะไรในตัวเรา สนใจเปล่าเออ
โอ้โหน่าสนใจและน่าสนุกด้วยครับ
อืม
ผมว่าเริ่มสีแรกเลยดีไหมครับ
เอาเลย เขาบอกว่าคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีขาว จะสื่อถึงความเป็นคนเรียบง่ายที่มีจิตใจอ่อนโยน ชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น แต่ก็มีความเชื่อมั่นในความคิดตนเอง คนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีดำ สื่อถึงความเป็นคนน่าค้นหา มีความมุ่งมั่นและมั่นคง คนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีเทา สื่อถึงความเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น มีเสน่ห์ในการพูด ก่อนจะพูดสิ่งใดจะคิดและไตร่ตรองก่อนพูดเสมอ ส่วนคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีน้ำตาล สื่อถึงความเป็นคนชอบแต่งตัวเจ้าสำอาง ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความคิดรอบคอบจ้ะ
น่าสนุกจริงๆครับถ้าเรามีกรอบแว่นหลายๆสีเราสามารถเลือกมาใส่เพื่อปรับเปลี่ยนและสื่อถึงบุคลิกที่แตกต่างได้ด้วยนะครับ
ใช่เลย แต่ว่าวันนี้เราเอาแค่สี่สีก่อนเนาะ
โอ้ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมมาฟังต่อว่ามีสีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ
อืม โอเค
<laughs> โอ้โหวันนี้ได้ประโยคไม่รู้เรื่องไม่ถูกเลยจะใส่สีไหนดีครับ
<laughs> โอ้แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบสีเดียวไงใช่ไหมเออ
ครับอื มเดี๋ยวต้องลองไปเทสแล้วนะครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ